รู้หรือไม่คะว่ารถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งของ Toyota ที่คุ้มค่าและน่าใช้ที่สุดในตอนนี้คือรถรุ่นไหน วันนี้ป้ามีคำตอบค่ะ ตามป้าไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะปาก็ยืนอยู่กับเจ้ารถรุ่นที่ปาพูดถึงเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะ ก็คือรุ่นนี้นี่เองค่ะ Toyota VELOZ นะคะ รถพรีเมียม crossover เอ็ม พี วี นะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอของ Toyota นะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูกันว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงขายดีและน่าสนใจคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการออกแบบนะคะ รถคันนี้นะคะได้รับการออกแบบให้ดูปราดเปรียวนะคะดูเท่ดูทันสมัยนะคะ รวมทั้งนะคะยังใส่ออปชั่นมากมายนะคะมาในตัวรถนะคะ ในระดับราคาที่ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ค่ะ การออกแบบด้านหน้านะคะของรถคันนี้นะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวชุดโคมไฟด้านหน้าก่อนนะคะ ไฟหน้าของรถรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะที่เป็นแบบ Sequential นะคะ ให้ความสว่างนะคะ แล้วก็ดูทันสมัยมากนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ส่วนระบบไฟหน้านะคะ เป็นแบบระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับระบบ Follow Me Home นะคะ ช่วยให้ลูกค้านะคะ สามารถที่จะเข้าบ้านนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างค้างไว้ให้อีก สามสิบ วินาทีนะคะทำให้สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยเวลาใช้งานนะคะ ตัวรถทุกเกรดรุ่นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ทุกเกรดรุ่นนะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใช้งานจากไฟตัดหมอกนะคะ ได้ทุกสถานการณ์การขับขี่ที่จำเป็นต้องใช้เลยนะคะ เลื่อนมาที่กระจังด้านหน้านี้นะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็พร้อมกับมีตัวระบายอากาศนะคะทำให้ระบายอากาศในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีนะคะ ออกแบบมาให้เป็นลักษณะเหมือนรถแบบ crossover นะคะ ลักษณะของกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเหลี่ยมมุมนะคะ แล้วก็มีการตัดของสีเทานะคะทำให้รถเนี่ยดูเหมือนมีชุดแต่งมาให้จากโรงงานเลยทีเดียวนะคะถัดมาค่ะเรามาที่ด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ ก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในเกรดรุ่นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีกล้องอยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของคิ้วประตูนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของเอ่อป้องกันในเรื่องความการกันกระแทกนะคะ เวลาเราเปิดประตูเนี่ยกันกระแทก แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการออกแบบสังเกตว่าตัวนี้น่ะชายด้านล่างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตกแต่งมาให้รอบคันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวรถนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยางนะคะสำหรับรุ่นตัวท็อปนี้นะคะ ตัวพรีเมียมนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็น Bridgestone Turanza นะคะ เน้นในเรื่องของความนุ่มเงียบนะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะมาในขนาดยางที่ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เน้นในความนุ่มเงียบแล้วก็เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ เกรดยางนี่มาพรีเมียมสมชื่อเลยค่ะ ตัวรถนะคะก็จะมีดิสเบรกสี่ล้อมาให้กับรถนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ระบบช่วงล่างของรถนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนะคะ เป็นแบบ torsion beam และ coil spring แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะทำให้รถคันนี้นะคะเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ทรงตัวนะคะได้มาก แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีด้วยนะคะ เหมาะสมกับรถ เจ็ด ที่นั่งของ Toyota คันนี้เลยค่ะ ถึงด้านบนนะคะในเรื่องของแหลกหลังคานะคะ ทาง Toyota เราก็ติดตั้งแหลกหลังคามานะคะทำให้รถเนี่ยมีลักษณะของความเป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแหลกหลังคานะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว สังเกตนะคะ ตัวรถเนี่ยจะมีเส้นสายนะคะ ตัวโป่งล้อด้านข้างนะคะ จะมีการดีไซน์มาให้สอดรับกับตัวคิ้ว ตรงข้างประตูด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านหลังนะคะ ในเรื่องของการออกแบบ เราดูที่ด้านบนกันก่อนเลยนะคะ ต่อมาจากตัวแหลกหลังคานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว เสาอากาศแบบ shark fin นะคะ แบบครีบฉลามนั่นเองนะคะ เพื่อทำให้รถเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยตกแต่งมาเนี่ยจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ทุกเกรดรุ่นนะคะ มองเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ จะให้ความสว่างที่ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของไฟนี่ก็คือจะมีการเชื่อมต่อจากฝั่งขวาไปทางฝั่งซ้ายเลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามองเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะคะ สิ่งที่ Toyota เราให้มาอีกนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ตรงนี้จะมีให้สองจุดนะคะ แล้วก็จะมีทุกเกรดรุ่นเลยทั้งแบบ smart แล้วก็พรีเมียมนะคะ บอกแล้วว่าตัวกันชนด้านท้ายนะคะ เราจะมีการดีไซน์นะคะ ออกแบบให้มันเหมือนมีการติดตั้งชุดแต่งมาจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีเส้นสายตัดนะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัดกันนะคะ กับสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมตรงนี้นะคะ ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เท่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ โอเค สำหรับเจ้ารถเวลอซคันนี้นะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของความกว้างของห้องโดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ บอกแล้วเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ อเนกประสงค์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของลักษณะของการพับเบาะนะคะ จะสามารถทำได้ถึง เจ็ด แบบกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อให้ตอบสนองการความต้องการของลูกค้านะคะ ในการใช้งานในรูปแบบต่างๆนะคะ ตัวเบาะเองเนี่ยก็ยังมีจุดนะคะ ติดตั้งตัว ไอโซฟิก นะคะสำหรับกฎหมายใหม่นะคะ ที่ต้องรองรับการติดตั้งเบาะคาร์ซีทของเด็กนั่นเองนะคะสำหรับเจ้าเวลอซนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ หนึ่งร้อยหก แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ นิวตันเมตรต่อ สี่พันสองร้อย รอบนะคะ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับขุมพลังขนาดนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็น้ำมันที่เติมได้นะคะ สูงสุดก็จะเป็น อี ยี่สิบ นะคะ เหมาะมากๆกับสถานการณ์ปัจจุบันเลยค่ะ เอาค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของเจ้ารถ VELOZ แล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอเริ่มกันที่ตัวด้านนี้ก่อนนะคะ ก็คือในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ก็จะมีการเย็บนะคะ หุ้มหนังอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีการ control นะคะ พวงมาลัยที่ตรงนี้นะคะ จุดหนึ่งนะคะที่สังเกตเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือมีตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีปุ่มนะคะให้เปิดนะคะ แล้วก็สามารถโชว์ภาพที่หน้าจอได้เลยสำหรับเกรดรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ ส่วนหน้าปัดนะคะ ก็สามารถค่ะปรับตั้งหน้าปัดได้ทั้งหมดแบบ สี่ แบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบหน้าปัดแบบไหนนะคะ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆนะคะ ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ก็คือสามารถตั้งวันสำคัญได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือวันเกิดนะคะ หรือวันครบรอบต่างๆนะคะ เพื่อเตือนนะคะ ให้เราไม่ลืมความสำคัญของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะที่เห็นอย่างนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะคะ หน้าจอนะคะ อยู่ที่หน้าจอสัมผัสแบบ เก้า นิ้วนะคะสำหรับเกรดตัวท็อป แล้วก็หน้าจอสัมผัสแบบ แปด นิ้วนะคะสำหรับรุ่นรองท็อปนะคะ นอกเหนือนะคะจากฟังก์ชันที่ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของข้อมูลยานพาหนะนะคะ ที่มีมาในรถรุ่นนี้นะคะ เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าสัมผัสนะคะ ก็คือว่าอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการความลาดเอียงของตัวรถเองนะคะ คือเป็นการวัดเป็นระดับน้ำนะคะ ก็จะมีข้อมูลบอกตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะมีบอกนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ อุณหภูมิภายนอกนะคะ จะโชว์ที่ด้านหน้าจอ แล้วก็จะมีในเรื่องของอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะคะ ของตัวรถเองนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแรงดันของไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะคะสามตัวนี้นะคะก็จะช่วยบอกลูกค้าได้นะคะ ว่าตัวรถเราเนี่ยต้องเข้ารับการซ่อมบำรุงอะไรบ้างนะคะ หรือว่ามีความผิดปกติหรือมีความร้อนขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญนะคะ ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ในเครื่องเสียงรถรุ่นนี้ค่ะ ถัดมาค่ะแอร์นะคะ รถรุ่นนี้จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมหรือรุ่น smart ก็จะเป็นแอร์ออโต้ทั้งหมดนะคะส่วนเลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Engine Start นะ Stop นะคะ จะอยู่ที่ด้านซ้ายของคนขับนะคะ แล้วก็จะมีจุดบอกนะคะว่าสัญลักษณ์การคาด Safety Belt ของแต่ละตำแหน่งของตัวรถด้วยนะคะ ก็คือทำให้เสริมเรื่องความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ซ่อนอยู่ในตัวรถนะคะ แล้วก็เวลาเราสตาร์ทรถเราก็จะเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของไฟสร้างบรรยากาศนะคะ หรือว่า Ambient Light นะคะ ที่อยู่ที่คอนโซลด้านกลางนี้นะคะ จะเป็นสองเส้นด้านข้างนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับ Ambient Light ที่อยู่ด้านข้างประตูด้วยนะคะ จะเป็นจุดนะคะ สองจุดนะคะ ที่เน้นในเรื่องของความหรูหราของเจ้าเวลอซคันนี้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์ของรถรุ่นนี้จะเป็นแบบ ซี วี ที นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Sequential Shift นะคะ ตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดเราชอบนะคะ ในการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ปรับโหมดให้เป็นโหมดขับขี่แบบสปอร์ตก็สามารถทำได้เลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับรถ VELOZ คันนี้นะคะ ก็คือนอกจากเกียร์ ซี วี ที แล้วนะคะ ตัวรถเองก็จะยังมีแบบเบรกมือแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ พร้อมกับ auto brake hold นะคะ ความทันสมัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาให้กับเจ้า VELOZ คันนี้นะคะ เน้นเรื่องความพรีเมียมจริงๆนะคะ ก็คือตัวแท่นชาร์จ Wireless Charger นะคะ ตัวนี้ก็คือรองรับสำหรับโทรศัพท์ที่สามารถรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้นั่นเองนะคะ นี่โอเค ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถเองเนี่ยก็ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้านหน้าทางฝั่งซ้ายนะคะ ทางผู้โดยสารด้านซ้ายนะคะ สองช่องนะคะ แล้วก็มีให้อีกนะคะ สองช่องทางด้านหลังนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาตรฐานของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแบบเบรกแบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ช่วยในเรื่องของการเบรกได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็ทำให้ระยะเบรกสั้นลงนะคะ แล้วก็ตัวระบบพื้นฐานอย่างเช่นระบบ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งของตัวรถนะคะ ระบบ ที อาร์ ซี นะคะ ช่วยป้องกันการออกตัวแบบล้อฟรีนะคะ ก็มีมาให้รวมทั้งระบบ เอช เอ ซี เวลาออกตัวบนทางลาดชัน Toyota ก็มีมาให้อย่างครบครันค่ะ Toyota Safety Sense ของเจ้า VELOZ คันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ระบบ พี ซี เอส นะคะ ระบบเตือนป้องกันเตือนก่อนการชนนะคะ แล้วก็ระบบ แอล ดี เอ นะคะ ก็คือระบบเตือนเวลารถออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรือหลับในนั่นเองนะคะ ระบบเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราขับขี่ให้รถอยู่ในเลนได้นะคะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะคะ ก็คือระบบ Auto High Beam ค่ะ ระบบ Auto High Beam เนี่ยก็จะเป็นระบบไฟสูงอัตโนมัติ เวลาเราขับขี่ทางไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าพื้นถนนเนี่ยมีความมืดนะคะ ตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยก็คือจะ pop up ขึ้นมาให้ทันทีเลยนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ระบบ Toyota Safety Sense นะคะ ก็ยังมีอีก สอง ระบบใหม่นะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือระบบนะคะที่ป้องกันการเหยียบ คันเร่งแบบผิดวิธีนะคะ ระบบจะช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะคะทำให้ได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ กับอีกจุดหนึ่งนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือระบบที่ช่วยเตือนนะคะ เมื่อรถคันหน้ามีการเคลื่อนตัวนะคะ ระบบนี้นะคะก็คือถ้าเราจอดนะคะ ติดไฟแดงอยู่นะคะ แล้วสมมุติว่าเราละสายตาลงมาดูโทรศัพท์นะคะ ถ้าเกิดว่ารถคันหน้ามีการเคลื่อนตัวเกิน สาม เมตรนะคะ ตัวรถก็จะมีเสียงเตือนนะคะทำให้เราทราบนะคะ ว่ารถคันหน้าได้มีการเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถหันมาใจจดใจจ่อกับการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่โดนคันหลังต่อว่าด้วยนะคะ ภายในรถนี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ตัวรถเองนะคะ จะมีสีนะคะ ในเรื่องของเบาะเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้าสลับหนังนะคะ ก็จะเป็นสีดำสลับกับสีเทานะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ผ้าตรงกลางนะคะ แล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศนะคะ เน้นเรื่องความเป็นสปอร์ตนะคะ กลับมาที่ตัวรถอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เครื่องเสียงลืมบอกไปนะคะ ตัวรถเนี่ยเครื่องเสียงมีทั้งหมด หก ลำโพงนะคะ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด หก ใบเลยทีเดียวค่ะ เพียงพอแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ บอกได้เลยว่าที่นั่งทุกตอนเนี่ยก็จะต้องนั่งสบายนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ คือตอนที่สองนะคะ ตอนนี้เนี่ยพื้นที่นะคะของปานะคะ ตอนนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ พื้นที่ legroom นะคะ มีความกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ headroom นะคะ ก็ยังเหลือมากๆด้วยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยนั่งกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบาย ตรงนี้นั่งได้สามท่านเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูนะคะในส่วนของแอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของการปรับนะคะ ความแรงของพัดลมแอร์ได้ด้วยนะคะ ข้างหลังนะ แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้นะคะ ก็คือจะสามารถปรับเลื่อนได้อีกนะคะ เห็นไหม นี่ยังมีความต่างระดับนะคะปาสามารถขยับมาตรงนี้เพื่อที่ให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะถอยเบาะออกไปนะคะ เพื่อที่จะนั่งให้สบาย บอกไปแล้วนะคะว่าเบาะมีการปรับได้ถึง เจ็ด แบบนะคะ แล้วก็การปรับเบาะนะคะ แบบที่ชอบมากๆเลยก็คือปรับให้มันเป็นแบบโซฟาเบดนั่นเองนะคะ รับรองว่าใช้รถคันนี้นะคะ เวลาเดินทางไปไหนเนี่ยสามารถพักผ่อนในรถได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ที่ปานำชมเจ้า Toyota VELOZ นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ คงได้คำตอบไม่มากก็น้อยว่าทำไมรถคันนี้ถึงคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Toyota VELOZ นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ กับพนักงานขายของ Toyota Thonburi ได้ทุกสาขาเลยนะคะ โอกาสหน้าปาจะเอาสาระดีๆอะไรมานำเสนอลูกค้านะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ อย่าลืม Subscribe นะคะ แล้วกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอฉันคงไม่รู้จะมี